ทุกคนตอนนี้ชาวูบมากแบบเวียนหัว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เสร็จแล้ว
Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาสิบโมงแปดนาทีนะคะแล้วเราก็จะไปแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็จะไปทำกับข้าวกินนะคะ See ya ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ที่ตอนเช้าไม่ล้างหน้าด้วยโฟมนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบล้างหน้าด้วยโฟมตอนเช้ามันไม่ดีนะคะ เพราะว่าตอนเย็นหน้าเรายังไม่ถูอะไรนะคะ น่าจะอะไรประมาณนั้น <laughs> ก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันนะคะ Good morning วันนี้แม่ทำอันนี้ไว้นะคะ แม่ไม่ได้ทำชาทำเมื่อวาน แต่ว่าแม่อุ่นนะคะ มันคือปลานะคะ อร่อยมากค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำ breakfast กันของเราดีกว่า
แล้วก็ <coughs> เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ยังไม่มีอะไรทำนะคะ จริงๆมันมีนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ทำนะคะ ก็คือเราค่อยไปทำ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูหนังกันนะคะ
Selv blitt skutt og drept.
กวาดบ้านไทม์คือคิดถึงที่กวาดบ้านที่ไทยมากนะคะ เพราะว่าที่นี่แบบที่กวาดบ้านมันกวาดยากอะมันเป็นแบบนี้มันเหมือนโกยฝุ่นเฉยๆอะอ้าวที่ไทยก็โกยฝุ่น <laughs> แต่ว่ามันแบบมันมันกวาดยากนะคะ แบบมันกวาดยากแล้วแบบมันไม่ถึงซอกนะคะ ใช่ ก็ต้องใช้ที่ดูดฝุ่นแทน ไม่ดีไม่ดี คือชาไปอาบน้ำนะคะทุกคน แต่ว่าชาลืมบอกนะคะ ก็เลยมาพากย์แทนนะ
One eternity later.
นี่นะคะเป็นช่วงที่ทุกคนอยากรู้นะคะ ว่าชาลงสกินแคร์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือน้ำเปล่ากับสำลีนะคะชาก็จะเช็ดหน้านะคะ เพราะว่าตอนเช้าชาไม่ได้ใช้พวกแบบ โฟมหรือว่าโทนเนอร์อะไรนะคะ
นี่นะคะ ก็เช็ดแค่เช็ดให้มันสะอาดเฉยๆนะคะ แล้วก็ต่อไป <laughs> อันนี้คือกระจก ต่อไปนะคะ
ฉันจะใช้นี่เลย CeraVe ฉันซื้อมาจากไทยนะคะ ขวดละสองร้อยนะคะ ถ้าฉันจำไม่ผิดสองร้อยกว่าๆอันนี้เป็นแบบครีมนะคะ เพราะว่าฉันยังไม่ได้ใช้แบบโลชั่นเลย ฉันเห็นว่าแบบครีมรีวิวมันดูดีกว่า ก็เลยซื้อแบบครีมมานะคะ
เร็วมากเอ้ยซึมเร็วมากเร็วมาก นี่นะคะ ก็ทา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 
หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ ฉันก็จะใช้ วาสลีนนะคะ นี่ วาสลีนเพื่อทาปากนะคะ เพราะว่าอยู่นี่ปากแห้งนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ก็คือง่ายไหม ง่ายมาก ดูง่ายมาก ก็คือฉันยังขี้เกียจแต่งหน้าอยู่นะคะ ก็แบบนี้ไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกัน นี่นะคะ today's outfit นะคะ ก็เป็นเสื้อดำกางเกงดำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยวันนี้ เพราะว่าวันนี้ฉันต้องไปถ่ายของ Bridge นะคะ แบบเผื่อไปถ่ายนะคะ ก็เลยต้องใส่เสื้อดำเพื่อแบบมันมี
ต้องถ่ายรูปอะนั่นแหละก็นะคะ ก็ต้องใส่ แล้วก็ยังไงต้องใส่ hoodie แหละเพราะมันหนาวมากข้างนอก
เรามาทำกับข้าวกันนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นเมนู ต้มข้าวต้ม ข้าวต้มปลานะคะ นี่นะคะหน้าตาข้าวเรานะคะ ก็คือปลาสีขาวนะคะ ฉันไม่ค่อยได้ใส่ข้าวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่ ผักนะคะ แค่นั้นเลย น่ากินไหม นะคะ เรากำลังจะไปถ่ายรูปนะคะสำหรับ Bridge Thing นะคะ และนี่ก็คือเราไปแอบดัดขนตามา เข้าห้างแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนจะอ้วกนะคะ ก็เลยจะไปหาห้องน้ำก่อนนะคะ ก่อนจะไปถ่ายรูปนะคะ ฉันมาถ่ายเพื่อเอารูปนะคะ ก็ตอนนี้กำลังรอรูปอยู่นะคะ คือส่งไปกี่ทีก็ไม่ผ่านนะคะ ก็เลยต้องมาถ่ายที่นี่แทนนะคะ
Later.
เราไปถ่ายรูปมาแล้วนะคะ รูปออกมาแย่มาก
เขาไม่อยาก edit ให้เลยอะเขาแบบไม่ ไม่แบบ
แต่งให้เลยอะ
Oh my God! Wow!
เราไปเข้าห้องน้ำมาแล้วนะคะ แล้วเราก็อ้วกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ เรามาแวะซื้อของนะคะที่ ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะคะ ชื่อ Havaristen ไปซื้อก่อน
Kijk me dit, hè?
ทุกคนตอนนี้ชาวูบมากแบบเวียนหัวแบบ ทุกอย่างเป็นแบบ ไม่ค่อยชัดนะ <sighs> ไม่รู้เป็นอะไร มาจัดของกันนะคะ ของที่ไปซื้อมานะคะ ก็ ซื้อทูน่าอะไรอย่างนี้เข้าบ้านนะ เพราะว่า ช่วงอีสเตอร์มันใกล้จะอีสเตอร์แล้วใช่ไหม มัน เดี๋ยวจะเขาจะหยุดนะคะ แบบพวกร้านอะไรอย่างเงี้ยจะปิด ก็เลยต้องตุนของไว้ก่อนนะคะ เรากำลังพาหมามาเดินนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะหกโมงแล้วนะคะ แดดยังเปรี้ยงนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์จะตกประมาณ ทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่มสองทุ่มนะคะ อันนั้นนะคะคือแม่น้ำนะคะทุกคนแล้วแบบ คือมันเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว เอ้ยไม่ใช่ มันเป็นน้ำแข็งตั้งนานแล้ว แต่ว่าอันนี้มันเริ่มจะละลายแล้วนะคะ เนี่ยทุกคนที่ชอบบอกเป็นน้ำแข็งคือมันเป็นน้ำแข็งจริงดู คือแบบพอตอนเย็นแล้วมันหนาวนะคะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ทุกคนคืออากาศมันหนาวจนอยากอยากร้องไห้อะคือแบบแสงแดดคือบ่ได้ช่วยอีหยังเลย คือ หนาวมากหนาวจริง หนาวมาก ตอนนี้ชากลับมาพักก่อนนะคะ คือไม่ไหวจริงๆคือแบบมือ ขนาดใส่ถุงมือแล้วก็ ตัวหมูคือแดงมากนี่คือแบบไม่มีฟิลเตอร์ใดๆ คือ แดงมากนะคะ ก็เลยจะกลับมาพักก่อน ก็แล้วค่อยพาตัวใหญ่ไปอีกทีนึงนะคะ เราพาหมาอีกตัวหนึ่งมาเดินแล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ของเรานะคะ ชื่ออีลุกนะคะ <laughs> Oh my god แล้วคือตัวนี้มันไม่ค่อยเดินนะคะ เราต้องแบบลากมันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัวนู้น นี่ดูตัวนี้ก็คือเดินนำหน้าไปแล้ว แล้วคือตัวนั้นก็คือแบบ แบบเดินช้ามากนะคะ แล้วตัวนั้นก็คือเดินเดินหนีไปแล้ว รีบเดินเลย <laughs> นาย นาย come on come <laughs> น่ารักอ่ะ Sitt <laughs> Sitt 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 Nei Sitt Nei. ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลา น่าจะประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับหมาสองตัวนะคะ ที่ตัวหนึ่งเดินช้าอีกตัวหนึ่งเดินเร็วมาก <laughs> มือแดงนะคะ แบบ มือไม่ไหวแล้วทุกคนดูมือค่ะ แดงมาก หนาวมาก ทุกคนเราลืมบอกว่าเราถึงบ้านนานแล้วนะคะ แล้วก็ไปเลือกดูของอยู่นะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะอาบน้ำนะคะ
เนื่องจากมันเป็น vlog นะคะ เราก็จะมาบอกนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่โชว์ทานะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินนะคะ แล้วก็ใช้ CeraVe เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรนอกจากนั้นนะคะ ก็ใช้ CeraVe แล้วก็วาสลีนนะคะ แล้วก็ทาผิวด้วย เดี๋ยวบอก
นี่นะคะทุกคนฉันทาผิวด้วยตัวนี้นะคะ Dove นะคะ
มันกลิ่นแบบไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมคือ มันกลิ่นค่อนข้างจะขิงอะทุกคนมันคือกลิ่นขิง
ก็หอมนะ ฉันก็ชอบนะ
นี่นะคะ แล้วก็พอตอนเย็นนะคะ เราจะอ่านเรื่องนี้นะคะ Prøv noe nytt ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> แต่ว่านั่นนะคะ มันก็คือ Winnie the Pooh นะคะ ปกติเราก็จะดูหนังนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะทำบ้างแบบ แล้วแต่วันมีไฟนะคะ วันไหนมีไฟเยอะๆก็นานๆ วันไหนที่ไม่ค่อยมีไฟก็ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพราะว่ามันมีคำง่ายๆอยู่มั้งนะคะ ไม่เข้าใจอะไรสักคำเลย
นี่นะคะเราจะใช้ Dictionary Norsk Engelsk นะคะ ก็คือภาษานอร์เวย์กับภาษา English นะคะ เพื่อหาคำนะคะ เรากำลังจะนอนแล้วนะคะ ทุกคนติวมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็ค่อนข้างง่วงนะคะ ก็ว่าจะไปนอนเลยนะคะ แต่อาจจะตัดต่อนิดนึงแล้วก็ค่อยไปนอนนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด เอ้ย ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ